การแสดงโนราหรือมโนรา เป็นการแสดงพื้นบ้านของภาคใต้ที่มีสืบต่อกันมายาวนาน จากหลักฐานหลายอย่างก็บ่งชี้ได้ว่า ในอดีตการแสดงนี้เป็นศิลปะชั้นสูง เป็นนาฏกรรมของราชสำนักและท้าวพระยามหากษัตริย์ทางใต้ เป็นการร่ายรำตามแบบฉบับของชาวปักใต้ เป็นมหรสพที่แสดงถึงรากวัฒนธรรมประจำถิ่นที่ให้ความบันเทิงทั้งศาสตร์และศิลป์เชื่อมโยงกับการอยู่ร่วมกันในสังคม
ด้วยสมัยที่เรายังเยาว์วัยอะค่ะเราได้คลุกคลีผูกพันกับเรื่องราวเหล่านี้จากคุณพ่อ คลุกคลีอยู่กับหนังตะลุงแล้วก็มโนราจนวันหนึ่งคุณพ่อมีความคิดว่าสืบทอดเรื่องราวของการแสดงพื้นบ้านมโนราในสายของนาฏศิลป์แต่ด้วยความที่ว่าเราไม่ได้ชอบในสายนาฏศิลป์ตรงนั้นเราชอบผลงานทางด้านทัศนศิลป์มากกว่าก็เลยได้ศึกษาทางด้านทัศนศิลป์ จากเรื่องราวของการแสดงพื้นบ้านมโนรานะคะมาสร้างเป็นผลงานทางด้านทัศนศิลป์ในรูปแบบจิตรกรรมขึ้นมาก่อนหนึ่งชุดนะคะชื่อว่า สีสันและลวดลายจากเครื่องแต่งกายโนราเลือกมาในบางส่วนนะคะหยิบเรื่องของสีสันหยิบเรื่องของเครื่องแต่งกายแล้วก็ใช้วิธีการจุดเม็ดเล็กๆนะคะแทนแทนลูกปัดเหมือนที่ลูกปัดได้เคลื่อนไหวขณะที่นักแสดงกำลังแสดงนะคะ สืบเนื่องมาจากผลงานชุดนั้นก็เลยมีความคิดว่า น่าจะทำผลงานอีกขึ้นมาอีกชุดหนึ่งเป็นประติมากรรมกลางแจ้งนะคะ ก็ได้ศึกษาข้อมูลเบื้องต้นก่อนลักษณะศึกษาท่าทางการแสดงของโนราท่าทางของโนรา การแสดงโนรานี้มีการมีการซ้อนตัวกัน มีการต่อตัวกันเรามีความรู้สึกว่ามันดูอลังการมันดูน่าสนใจก็เลยเอานำท่าทางตรงนี้มาสเก็ตในผลงานครั้งแรกของเรา โทนสีที่เรานำมาใช้จะค่อนข้างที่จะเป็นลักษณะของวรรณะร้อนโดยส่วนใหญ่ ในครั้งนี้เราก็ไม่ได้ทิ้งสีของโทนเย็นไว้นะคะ เราก็จะหยิบเอามาบางส่วนมาใส่ด้วยให้มันเกิดปะทะกันของสีจะได้ดูแล้วมีความสนใจอะค่ะ หลังจากนั้นเราก็ได้นำสเก็ตดังกล่าวมาสร้างเป็นผลงาน โมเดลนะคะ ซึ่งขั้นตอนตรงนี้สำคัญมาก เราจะข้ามไปไม่ได้ เพราะว่า ลักษณะโครงสร้างของเรามันเป็นโครงสร้างที่ซ้อนกัน อันที่หนึ่งต้องมาก่อนเลยก็คือเราต้องมีดูว่าแข็งแรงหรือไม่ เพราะว่ารูปทรงสองรูปทรงสามรูปทรงที่ซ้อนตัวกันเนี่ยสามารถอยู่ได้ในท่ามกลางกลางแจ้ง แล้วก็พอขยายใหญ่เนี่ยจะไม่เกิดการโค่นล้มเกิดขึ้นนะคะโมเดลเนี่ยเป็นตัวกำหนดว่าเราต้องใช้ลูกปัดอย่างไร ใช้ลูกปัดสีอย่างไร แล้วก็การกำหนดสีในรูปทรงแต่ละรูปทรง การกระจายของสีทั้งในตัวของประติมากรรมเอง แล้วก็ตัวของธรรมชาติเองว่าลักษณะเป็นอย่างไร การสร้างสรรค์ผลงานสีสันและลวดลายเครื่องแต่งกายชุดนี้นะคะ คาดหวังว่าคงมีประโยชน์กับเด็กและเยาวชน หรือนักเรียนนักศึกษาที่สนใจในผลงานประติมากรรมชุดนี้นะคะ
โนรามีการพัฒนาการแสดงมาเป็นเวลานาน ในอนาคตข้างหน้า เยาวชนคนรุ่นใหม่ จะมีพัฒนาการในแนวแบบไหน ยากที่จะหาข้อสรุปได้ แต่ที่แน่นอน การแสดงโนราเป็นภูมิปัญญาไทยทางภาคใต้โดยแท้ เป็นวิถีชีวิตที่ประณีต มีกระบวนการการคิดที่สามารถสร้างสรรค์ และต่อยอดเป็นงานศิลปะได้อีกมากมาย ดังเช่น งานประติมากรรมสร้างสรรค์ชิ้นนี้ สีสันโนรา